สวัสดีค่ะ วันนี้ dSiGNAGE จะมาสอนการเพิ่มพื้นที่บนคลาวด์ของคุณนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าสู่ระบบด้วย User ไอ ดี Password ของคุณนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ ให้ไปที่เมนู Content นะคะ หน้านี้ก็จะแสดงคอนเทนต์ที่เราอัปโหลดไว้ทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าต้องการลบนะคะ กดติ๊กถูกนะคะ และไปที่ปุ่ม Delete ค่ะ กดโอเคค่ะ หากคอนเทนต์ที่เราเลือกมีการใช้งานอยู่นะคะ ระบบจะแจ้งรายละเอียดนะคะ ว่าคอนเทนต์นี้อยู่ใน Schedule ใดหรือใน Playlist ใดนะคะ หากยังยืนยันการลบให้กดที่ปุ่ม Yes นะคะ คอนเทนต์ที่เราลบนะคะ ก็จะไปอยู่ที่ Recycle Bin นะคะ นั่นหมายความว่าคอนเทนต์นี้ยังคงใช้พื้นที่บนคลาวด์ของคุณอยู่นะคะ ให้เราทำการลบอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการลบคอนเทนต์อย่างถาวร ติ๊กถูกค่ะ และ Delete หากเรายืนยันนะคะ คอนเทนต์นี้จะไม่สามารถกู้คืนได้นะคะ นั่นหมายความว่าเป็นการลบคอนเทนต์อย่างถาวร หรือเพิ่มพื้นที่บนคลาวด์ของคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดในการลบข้อมูลอย่างถาวร หรือว่าการเพิ่มพื้นที่บนคลาวด์ของคุณนะคะ